สระอะเปลี่ยนรูป ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยครูโดนัท สระอะ เป็นสระเสียงสั้น โดยสระอะจะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะเสมอ ตัวอย่างเช่น มะระ มออะมะ รออะระ มอม้าเป็นพยัญชนะต้น สระอะ เป็นสระ รอเรือเป็นพยัญชนะต้น สระอะคือสระ กระทะ กรออะกระ ทออะทะ กรอคือพยัญชนะต้น อะคือสระ ทอทหารคือพยัญชนะต้น อะคือสระ กระบะ กรออะกระ บออะบะ กรอคือพยัญชนะต้น อะคือสระอะ บอคือพยัญชนะต้น อะคือสระ พอรออะพระ พอรอคือพยัญชนะต้น อะคือสระอะ สระอะนะคะ ถ้าหากไม่มีตัวสะกดเนี่ย ตัวสระอะจะอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้น แต่ถ้าหากว่าสระอะมีตัวสะกด ตัวสระอะหรือตัววิสัญชนีเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศนะคะ หรือไม้ผัด ตัวอย่างเช่น ผออะกอผัก ผอผึ้งคือพยัญชนะต้น ไม้หันอากาศเป็นสระอะ กอไก่คือตัวสะกด รออะกอรัก รอเรือคือพยัญชนะต้น อะคือสระอะ ซึ่งเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ กอไก่คือตัวสะกด ฟออะนอฟัน ฟอฟันคือพยัญชนะต้น สระอะ เปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ นอหนูคือตัวสะกด รออะงอรัง รอเรือคือพยัญชนะต้น สระอะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ งองูคือตัวสะกด พออะดอพัด พอพานคือพยัญชนะต้น สระอะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ ดอเด็กคือตัวสะกด ขออะนอขัน ขอไข่คือพยัญชนะต้น สระอะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ นอหนูคือตัวสะกด ถออะงอถัง ถอถุงคือพยัญชนะต้น สระอะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ งองูคือตัวสะกด วออะดอวัด วอแหวนคือพยัญชนะต้น สระอะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ ดอเด็กคือตัวสะกด ซออะกอซัก ซอโซ่คือพยัญชนะต้น สระอะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ กอไก่คือตัวสะกด ให้นักเรียนจำนะคะ สระอะหากไม่มีตัวสะกดแล้ว ตัวสระอะจะอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้น ถ้าหากว่าตัวสระอะมีตัวสะกดเมื่อไหร่ สระอะก็จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะคะ